โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ที่เป็นกึ่ง general form เนาะแต่ว่าอันนี้เป็น load balance นะครับก็คืออาจจะมีส่วนที่เป็นimpedance นะครับของตัว generator ด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็น ของสายนำสัญญาณนะครับ แล้วก็ส่วนที่มี impedance ของตัวที่เป็นโหลดนะครับอ่ะเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่า ตัว generator นะครับมี impedance ข้างในนะครับก็คือ 0.4 บวก j 0.3 per phase เนาะนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อแบบ Y connection นะครับก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเราพูดง่ายตัวนี้มันก็คือ ZG นะครับก็คือ Z ของ generator นะครับก็คือมันเท่ากันหมดอยู่แล้วนะครับ ก็คือแต่ละเฟสก็คือเท่ากับ 0.4 บวก j 0.3 นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับโหลด balance นะครับ ก็คือโหลดตัวนี้นะครับ ก็คือผมให้เป็น ZL เท่ากับ 24 บวก J 19 โอห์มนะครับ ต่อ per phase นะครับ แล้วก็ line ที่เชื่อมต่อระหว่าง generator กับโหลดนะ ก็คือ transmission line นี่แหละ ก็คือตัวนี้มีค่าผมให้เป็น ZT แล้วกัน transmission line เท่ากับ 0.6 บวกกับ J 0.7 นะครับ ตรงนี้นะแต่ละเฟสนะครับ สมมุติว่าเป็น positive sequence นะครับ ก็คือ ตรงนี้แล้วก็ให้ VAN VN ตรงนี้คือเท่ากับ120 มุม 30 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า positive ตัวนี้ก็คือเป็น 120 มุม คือลบไปอีกลบ 120 ก็คือเป็นลบ 90 นะครับ อันนี้ก็จะไปบวกไปอีก 120 หรือว่าลบไป 240 ก็ได้นะครับ ก็จะเป็น 150 องศานะเพราะเป็น positive sequence นะครับ เขาบอกว่าให้หา line voltage กับ line current จริงๆ ตัวเนี้ย ค่อนข้างที่จะต้องถ้าจะ specific ลงไปเนี่ย ก็อาจจะต้อง specific ว่า line voltage อะที่โหลดหรือเปล่าตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ถ้าสมมติว่าเราคิดตรงนี้นะ ตรงนี้มันจะมีเป็น VAN ใหญ่เห็นไหมไม่ใช่ VN ใหญ่ VAB ใหญ่นะครับ คือตัวนี้ ที่คือหลังจากคิด transmission line แล้วนะครับ VAB นะครับ ก็คือที่จุดนี้นะครับ หรือ เราคิดก่อนหน้าตรงนี้คือที่ source นะ ตรง transmission line ออกมาตรงนี้ก็เป็น VAB เล็กเนาะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองหาให้ดูทั้งสองแบบดูแล้วกันนะครับ กับ line current โอเค line current ไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วเนาะไอ line มันเท่ากันอยู่แล้วนะครับมันก็คือกระแสที่ไหลผ่าน line นะครับ ทีนี้ผมทบทวนให้ฟังนิดนึง ตัวรูปฟอร์มเนี้ยนะครับ ถ้าเรามาดูจริงๆ ตัวโมเดลตัวนี้เห็นไหมครับตัว generator เนี่ยนะครับ ก็คือ ถ้าเราคิดจริงๆ ก็คือมันเหมือนกับว่ามันมี เนาะแหล่งจ่ายนะครับ แล้วก็จะมีอะไรครับ มี impedance อยู่เนาะข้างในครับ เพราะนั้นมันก็จะต่อออกมาตัวนี้ คือข้างในตัวนี้เป็น ZG เนาะ แล้วก็ต่อขั้วออกมาตรงนี้ก็คือเป็นขั้ว A ตรงนี้ เห็นไหมขั้ว A คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมี ปกติก็คือมีเป็นมันเป็น L เนาะก็คือมีทั้ง L แล้วก็ R ตรงนี้ในทำนองเดียวกันตัว transmission line เหมือนกันนะครับ transmission line นะครับตรงนี้สมมติว่าจริงๆมันต้องผ่านหม้อแปลงเนาะเพื่อจะทำโอเคไฟแรงสูงลงไปไฟแรงต่ำอะไรก็ตามแต่จริงๆไม่ว่าจะเป็น transmission line แรงสูงแรงต่ำเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นโมเดลก็คือเหมือนกับมี อะไรครับมี L อยู่แล้วก็มี R อนุกรมอยู่ จริงๆ ระหว่างตรงนี้ก็คือมี C เนาะนะครับแต่ว่าโอเคละเราคิดว่า C อาจจะน้อยนะครับ ก็คือจะมี L อยู่ตรงนี้แล้วก็ R อนุกรมอยู่นะครับ อันนี้คือโมเดล ในทางปฏิบัติเลย นะครับ ตัวโหลดก็แล้วแต่ว่าเราจะเป็นโหลดแบบไหนนะครับโอเคทีนี้ย้อนกลับมา ทีนี้เนื่องจากมันเป็น load balance นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า load balance เนี่ยในทางปฏิบัติในตามทฤษฎีอยู่แล้วเนี่ยคือมันจะไม่มีกระแส I neutral ตรงนี้เข้าไปอยู่แล้วเนาะ I neutral นะโอเคเดี๋ยวผมเขียนทิศทางผิด I neutral นะ INN เท่ากับ 0 อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนไอ้โมเดลตัวนี้ให้มันอยู่ในรูปของเป็นเขาเรียกว่า per phase ได้ก็คือคิดแค่เฟสเดียวแล้วค่อยไปหาเฟสอื่นได้นะครับ เพื่อจะได้ให้มันง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นโมเดลตัวนี้เราอาจจะเขียนใหม่นะครับ ก็คือให้เป็นอยู่ในรูปอย่างนี้ ผมก็จะเขียนเป็นตัวนี้ก็คือเอา VAN มาเป็นหลักเนาะก็คือ VAN มาเป็นหลักนะครับ ก็จะมีอะไรครับ ตัวนี้ก็จะมี ZG ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นขั้วนี้ก็จะเป็นขั้ว A ที่จะต่อเขาตรงนี้แหละขั้ว A ตรงนี้แหละนะครับ นะ อันนี้ก็สาย line สาย neutral เนื่องจากมันไม่มีกระแสไหล ตรงนั้นตรงนี้ก็คือมองก็คือมันเหมือนว่าเป็น Z ตรงนี้เท่ากับ0นั่นเอง นะครับ จริงๆมันไม่ใช่0เนาะ แต่ว่าเนื่องจากมันไม่มีกระแสไหลนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถใส่ตัว เหมือนกับในทางปฏิบัติคือตรงนี้เป็น ground แยกออกมาได้นะฮะเป็นเวลาต่อเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปดูเห็นไหมครับ ตรงนี้สามารถที่จะทำ ground ออกมาตรงนี้นะครับ เขียนในทางปฏิบัติค่อยว่ากันแต่ว่าตัวโมเดลมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ Z transmission line คือ ZT นะครับ แล้วก็ มาเป็น Z load 1 ตัวเนาะ per phase นะครับ นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเป็น AN นะครับ อันนี้คือ A ใหญ่ อันนี้ก็เป็น N ใหญ่เห็นไหมครับ นะนี่ก็คือ ZL นั่นแหละนะครับเท่ากับ 24 บวก J 19 เนาะ อันนี้ ZT เท่ากับเท่าไหร่ 0.6 บวก J 0.7 นะครับ อันนี้ Z อะไรครับ ZG เท่ากับ 0.4 บวก J 0.3 ครับอ่ะพอมันเป็นโมเดลอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายแหละนะครับ เวลาเราหาอย่างสมมติว่าหา I line เนี่ยมันก็ง่ายแล้วเห็นไหมครับ มันก็คือแค่วงจรอนุกรมกันก็คือตัวนี้เห็นไหมครับ I ที่ไหลผ่าน line เนาะนะครับ อ่ะหรือเราจะ ตัว I line นะครับ หรือในที่นี้เราอาจจะเรียกว่า I A ไปยัง A ก็ได้ หรือบางตำราก็เรียกว่าเป็น IA ธรรมดาก็ได้เนาะเป็น I line นะครับ เห็นไหมครับ วงจรนี้คือ I ที่ไหลผ่าน ตัวนี้มันมีแรงดันเท่าไหร่ 120 มุมเท่าไหร่ครับ 30 เนาะมันก็คือ V ตัวนี้หารด้วยผลรวมของ Z เนาะก็คือเป็น VAN นะครับ หารด้วย Z รวมนะครับ ก็คือ Z รวมเท่ากับอะไรครับ ก็คือ ZA นะก็คือ ZA บวก Z transmission line บวกกับ Z ของโหลดเนาะ นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 120 มุมเท่าไหร่ครับ30 เนาะ หารด้วย 0.4 บวก J 0.3 นะครับ แล้วก็ real บวก real imagine บวก imagine เนาะนะครับ J 0.7 นะครับ แล้วก็บวกกับ 24 บวก J 19 นะครับ แล้วไป real ก็บวกกับ real imagine ก็บวก imagine เนาะก็จะได้เท่ากับ 120 มุม 30 นะครับ หารด้วย 25 บวก J 20 นะครับ ก็ทำตัวนี้นะครับให้เป็นpolar form นะเป็น polar form นะครับ ก็ 25 นะครับ 20 โอเคครับ ก็ได้เท่ากับ 32 นะครับ ประมาณ 32 แล้วกันจุด0เนาะกับมุม 38 จุด จุด เอาทศนิยมตำแหน่งเดียวก็ได้จุด7 38.7 นะ ก็ได้เท่ากับ โอเค 120 จุด120 มุม 30 ก็คือเท่ากับ 32 แล้วก็ 38.7 นะครับ 32 120 หาร 12 ก็จะได้เท่ากับประมาณ 3.75 นะครับ โอเค 30 ลบ 38 ก็ได้ลบประมาณ เมื่อกี้จุด6เนาะ เมื่อกี้เราจุด6ใช่ไหม ผมขอดูหน่อย ประมาณจุด7จุด7 38.7 โอเคได้ ก็เป็นลบ 8.7 องศานะ อันนี้ก็จะได้เป็นกระแสลายแล้วนะครับ ก็คือ IAA นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะหา IBB เนาะ IBB ก็คือเส้นตรงนี้นะครับลายตัวนี้ ก็เนื่องจากมันเป็น positive sequence IBB นะครับ หรือว่า I line BB ก็จะเท่ากับ 3.75 เนี่ยแหละครับ แล้วก็อะไรครับ มุมเฟสไปเท่าไหร่ 120 ถูกไหมลบ 120 นะครับ ก็ได้ 3.75 มุมลบ 128.7 นะครับแอมนะฮะ เพราะฉะนั้น ICC ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือ 3.75 นะครับ คุณจะใช้มุมเป็นลบ 240 ก็ได้ หรือว่ามุม 120 ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน ก็ได้เป็น 3.75 มุมไปก็คือ 111.3 องศาแอมเนาะ เราก็จะได้ละ I line นะครับ ข้อ B เนาะ อันนี้คือข้อ B นะครับ เพราะว่า B มันหาง่ายกว่านะครับ ทีเนี้ยไอ้ข้อ A เนี่ยนะครับ ข้อ A อย่างที่ผมบอกก็คือ ก็แล้วแต่เราว่าเรามองว่าเนื่องจากเขาไม่ได้กำหนดเนาะ มัน V line เนี่ยมันก็คือ VAA VA VAB เนาะ ก็คือที่ซอสตรงนี้นะครับ เริ่มต้นกับที่อะไรครับ แล้วก็มันก็จะมีที่ปลายสายตรงนี้นะครับ ก็คือ VA B เนาะที่ปลายสายก็คืออันนี้คือ at load นั่นเองนะฮะที่โหลด คือถ้าจะให้มันเคลียร์ต้องบอกว่าที่ไหนที่โหลดนะครับเพราะว่าเนื่องจากมันมีตัว transmission line มันมีความต้านทานนะเพราะนั้นหรือมันก็ต้องตัว ZG ก็ตามมันมีความต้านทานนะครับ เอาแหละไอ้ที่มันง่ายสุดก็คือที่โหลดเนาะถ้าเราหา VAB เนี่ยจริงๆก็คือตัวนี้เห็นไหมครับ วิธีการหานะจริงๆถ้าเราย้อนกลับไปตัวหาวิธีการหาของตัวกรณีตัว y นะครับก็คือตัว v line เนี่ยมันจะเท่ากับ root 3 v phase อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราหาที่โหลดได้นะครับก็คือหมายถึงว่า เราสมมุติว่าผมจะหาตัวนี้ก่อนนะครับผมก็จะคิดว่า โอเค อันนี้สิ่งแรกที่เราจะต้องทำความเข้าใจนะครับก็คือว่าตัว v line เนี่ยกรณีของตัวนี้นะครับมันคือเท่ากับ root 3 v phase นะครับนะจริงๆไม่ต้องจำก็ได้คือเราสามารถเอามาบวกกันก็ได้เพราะมุมมันเฟสมันต่างกันไป120องศาบวกทางเวกเตอร์นะครับมันก็จะได้เท่ากับ root 3เท่านั่นแหละแล้วก็จริงๆถ้าจะให้มันเป็นตัว phasor ตัวนี้คือบวกมุมบวกไปอีก30องศานะครับนะมันเป็น phasor นะ โอเคทีนี้เราจะหา VAB คือที่ปลายสายก่อนนะครับ V ปลายสายมันก็จริงก็คือ VAB อ่ะมันก็คือ นะครับ VAN นะครับ ลบกับ V อะไรครับ NB เนาะเพราะว่า AB นะครับ นะจริงๆก็คือมันก็คือเราก็หา root 3ของเราก็หาตัวเนี้ยมันเท่ากับ root 3ของ VAN นั่นแหละนะครับนะ แล้วก็มุมไป30องศาเพราะนั้นเราหา VAN ตรงนี้ก่อนก็ได้ VAN คืออะไรในรูปนี้ VAN ก็คือ V ที่ตกคร่อมโหลดนั่นเองเพราะนั้นมันก็จะง่ายมากเลยนะครับเราก็จะหาก็คือ VN ก็คือ V ที่ตกคร่อมโหลดนั่นเองนะก็คือเอา I คูณกับ Z โหลดได้เลยนะครับเพราะนั้น ก็คือเอา I เนี่ยนะครับ I line เนี่ยคูณกับ Z load ได้เลย นะครับก็คือในที่นี้ก็คือ I นะครับ I line คือในที่นี้คือ 3.75 นะครับ มุมเท่าไหร่ลบ 8.7 นะครับแล้วก็คูณกับ Z นะ Z คือตรงนี้นะครับ Z load เนาะ Z load ก็คืออะไรครับ Z load คือตัวนี้ครับ24มุมตัวนี้คือมุมนะครับก็คูณกับ24บวก J 19นะครับตัวนี้นะครับ เอาผมมาเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ VAN นะครับก็ได้เท่ากับ 3.74 นะครับมุม ลบ 8.7 นะครับ Z ตัวนี้ถ้าเราแปลงเป็นpolar form นะตัวนี้ก็จะได้เท่ากับผมกดเครื่องคิดเลขแล้วนะครับก็ประมาณ 30.6 มุมเท่ากับ 38.4 นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็น 30.6 มุม 38.4 นะครับ คูณกันก็คือ amplitude คูณ amplitude เฟสเอามาบวกกันนะครับอันนี้บวกอันนี้คูณนะก็จะได้เท่ากับ 114.75 นะครับ มุมเท่ากับ 29 มาบวกกันก็ 29.7 โวลต์นะครับ นะอันนี้ก็จะเป็น V ที่อะไรครับ ที่โหลดของ VN เท่านั้น เพราะนั้น VBN คืออะไร VBN ก็คือ VAN นี่แหละ แต่ shift ไปอีกเท่าไหร่ครับ 120 องศา นะครับ เพราะฉะนั้น จริงๆ ถ้าเราเขียนมันก็คือ 114.75 นะครับ แล้วก็มุม คือ 29.7 นะครับ ลบไป 120 องศานะครับ เท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวผมลบให้ก็ได้นะครับ 29.7 นะครับ ลบ 120 นะ โอเค ก็ได้ ลบ 90.3 นะครับ 114.75 ก็คือลบ 90.3 เนาะ นะทีนี้ถ้าเราต้องการหา VAB อ่ะนะครับ ก็คือเอาตัวเนี้ยนะครับ ก็คือเอา 114 เนี่ยจุด75 นี่ค่ะ แล้วก็ลบตัวนี้ซะ แต่มันลบทาง phasor เนาะเป็นเวกเตอร์นะครับ แล้วก็คือมันก็จะได้เท่ากับ อันนี้ก็เรากดเครื่องคิดเลขก็ได้ หรือจริงๆก็คือเราเท่ากับอะไรครับ root 3ของ 114.75 นะครับ แล้วก็เอา 29.7 เนี่ยนะครับทำไงครับ ก็บวกไปอีก 30 องศานะครับนะก็คือ root 3 v phase นะครับ ตัวนี้เข้าไปได้เหมือนกันจริงๆหรือบวกตัวนี้ไปก็ได้นะครับนะ ก็ได้เท่ากับ 198.75 นะครับ มุม 59.7 นะ เราจะหา ตัว VBN VBC ก็หาได้ต่อเลยนะครับVBC ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ VBC ก็คือเท่ากับตัวนี้แหละ แต่ว่า เฟสก็จะเท่าไหร่ครับ ลบไปอีก120 เนาะ เดี๋ยวผมเนื่องจากเดี๋ยวมันสไลด์มันจะยาวไป นะครับ นะทีนี้อีกอันนึงเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ทีนี้เราจะหา V ตัวนี้ครับ VAN เราจะหา ตัวเล็กเอาเป็นตัวเล็กนะครับ VAN เราจะหายังไง VAN เราจะหายังไงครับ VAN มันจะหายังไง นะจริงๆก็หาได้หลายรูปแบบเนาะเราจะก็คืออาจจะใช้ แรงดันตกคร่อมคู่นี้ก็ได้นะครับนะเอา กระแสคูณกับ R ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็ได้ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือตัวนี้เรารู้ VB รู้ VAN ตัวนี้แล้วนะครับ ถ้าเรามองเป็นอย่างนี้นะครับ มองก็จะมองเป็นอย่างนี้นะ อันนี้คือ ZT ใช่ไหมครับ ตัวนี้เรารู้อะไรละ เรารู้ด้านนี้แล้วครับ VAN ด้านใหญ่เห็นไหมเรารู้ตัวนี้ละนะครับ เราต้องการหา VAN ตัวนี้นะก็ง่ายมากเลยครับ ก็คือ V แรงดันตัวนี้จะเท่ากับอะไรครับ แรงดัน <coughs> ก็คืออะไรครับ V แรงดันตรงนี้นะครับ เราต้องการหา VAN ที่ตรงนี้นะ ก็คือแรงดันตรงนี้จะเท่ากับตัวนี้บวกตัวนี้ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะ ก็คือ มันก็คือเหมือนกับมี VZT ตรงนี้นะครับ ถ้าเราใช้ KVL เนาะนะครับ ผลรวมแรงดันเท่ากับ 0 เพราะนั้น VZT นะครับ บวก VAN นะครับ ก็เท่ากับ VAN เล็ก อย่างนี้ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะมองมุมนี้ก็ได้ครับ มองคู่นี้ก็ได้ เรามองคู่นี้ก็ได้นะครับ มองเป็นตัว ZG ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น VAN นะครับ นี่ก็คือ V ที่เป็น V phase เนาะตัวนี้ผมอาจจะเขียนผิดเนาะ V phase แล้วกันนะ เขียนเป็น V phase นะ เพราะนั้นอันนี้ก็คือเป็นบวกกับ VZG เหมือนกันนะ ก็คือ VAN ก็จะเท่ากับ VP ลบกับ VZG เนาะ VAN ก็เท่ากับ VP นะครับ ลบกับ V ของ ZG ก็ได้ทั้งคู่นะครับสมมติว่าผมเริ่มใช้ตัวนี้ก็ได้ไง VZG คืออะไร VP เรารู้อยู่แล้วคือ 120 มุม 30 เนาะ VZG คืออะไร VZG ก็คือ I line เห็นไหมครับ I line นะครับ คูณกับ Z ของ G เนาะนะครับ ก็คือเท่ากับ 120 เอ๊ะ ปากกาไม่ค่อยออกหรอกนะครับ ลบกับ I ก็คือเท่าไหร่ 3.75 นะครับ คูณกับ 3.75 มุมลบ 8.7 นะครับ คูณกับ 0.3 0.4 บวก J 0.3 นะ ตัวนี้เราก็ทำเป็น phasor ได้นะครับ ตัวทำเป็น phasor ตัวนี้ก็จะได้เท่ากับ 345 เนาะ ก็เป็น 0.5 นะครับ มุมเท่าไหร่ 36.87 นะครับ ก็เอาตัวนี้นะครับ มาคูณกันแล้วก็ลบออกเนาะ ก็จะได้เท่ากับ ข้างล่างมันเริ่มจะเขียนไม่ได้แล้วนะครับ ลบ 30 เนาะ อันนี้คูณกันนะครับ ผมคูณให้แล้วก็จะได้เป็น 1.875 นะครับ มุม 28.17 นะครับ นะก็ลบกันก็จะได้เท่ากับกดเครื่องคิดเลขนะครับ มันเป็น phasor ลบกันเนาะ 1.8.12 นะครับ มุมเท่ากับ 30 องศา นะ นะครับ ซึ่งพอเราได้ VAN VBN ล่ะ VBN ก็เหมือนกันก็คือตัวนี้แหละแต่ phase shift ไปเท่าไหร่ครับ ลบ 90 เนาะ ลบ 90 องศา เพราะว่ามันลบไป 120 นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะหา VAB เนี่ยนะครับ ก็คือเอา VAN ลบ VBN ก็ได้หรือเท่ากับ root 3ของ VAN แล้วก็มุม 30 องศาก็ได้ครับ ตัวนี้ก็จะได้เท่ากับ เอานี้ก็คือคูณ root 3เนาะก็จะได้ผมคูณแล้วก็จะได้ประมาณ 204.58 นะครับ มุมบวก 30 ก็จะกลายเป็น 60 องศาโวลต์นะครับ นะคือง่ายๆ ถ้าตรงเนี้ยนะครับ ถ้าเราวัดแรงดันที่ขั้วตรงนี้นะขั้วตรงนี้ เอา VBC ก็ได้ตัวเนี้ยนะครับมันก็จะได้ขนาดก็คือ 204.58 เนาะมุมตรงนี้มันควรจะต้องปกติถ้าตัวนี้ก็คือลบไป 30 ใช่ไหมงั้นก็จะเป็นบวกไปอีกก็คือเป็น 150 องศา นะครับ แต่ถ้าเราเอาขั้วนะครับ B C ใหญ่นะครับ ก็คือ B ตัวนี้นะครับ กับ C ตัวนี้นะครับ นะก็คือ V B C ตรงนี้ V B ใหญ่นี้ C ใหญ่ตรงนี้นะครับ คือมันต้องมีแรงดันตกคร่อม transmission line อ่ะเอาง่ายๆ เพราะนั้นมันก็จะลดลงนะครับ ก็จะเหลือเป็นอะไรครับ เหลือเป็น 198 นะ 198 จุด มุมจริงๆก็คือตรงเนี้ยนะครับ ต้องบวกไปอีก 150 เนาะ 120 สิ ก็เป็น 179.7 องศา BC ใช่ไหมตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ต้องลบนะครับ ขอโทษทีโทษที โทษที ถ้าเป็น BC เนาะไม่ใช่ CA นะครับ BC ก็คือเอา 120 นะแล้วผมกดเครื่องคิดเลขนี้ให้นะครับ 59.7 ลบ 120 ก็ได้เท่ากับ 60.3 นะครับเพราะนั้นตัวนี้ก็คือจะกลายเป็นลบ 60.3 นะครับ นี่ก็คือ ลบ 60.3 นะ เอ๊ะเมื่อกี้ตรงนี้ผมพูดว่าอะไร BC ใช่ไหมตัวนี้มันไม่ควรบวก 120 เนาะถ้า BC นะครับ ตรงนี้ก็จะต้องเป็นเท่าไหร่เอ่ย นะครับ ก็คือ 204 แล้วก็ลบไปอีกเท่าไหร่ครับ ลบไปอีก 120 เนาะ BC นะครับ ไม่ใช่ CA เนาะก็เป็นเท่ากับ ลบ 60 องศา นะครับ โวลต์นั่นเองนะ โอเค ครับ ขอบคุณครับ